สวัสดีเพื่อนๆครับ เมื่อเราพูดถึงการถอดแกนโช้คนั้นนะครับพี่น้อง FC เปลี่ยนซีลโช้คนั้นนะครับ ก็มีหลายครั้งหลายทีที่มีคอมเมนต์เม้นเข้ามาว่าทำคลิปมีแต่น้ำไม่มีเนื้อนะครับ ทีนี้ผมนะครับได้ทำคลิป 2 EP ลงไปนะครับ เอาเนื้อล้วนๆนะครับ เอาเนื้อล้วนๆลงไปนะ ทีนี้เรามาดูกันว่าน้ำที่มันขาดไป อะไรที่มันขาดหายไปจาก 2 คลิปที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ นี่ก็คือนะครับการทำคลิปแล้วส่วนที่เรียกว่าคำว่าน้ำนะครับ มันขาดหายไปที่ไม่มีให้เห็นนะครับ ก็เพราะว่าเราตัดออก เราเอาตอนต้นกับตอนจบนะครับ อันนี้ก็คือตอนกลางนะครับ ที่เราทำการตัดออก ปัญหาของการถอดเปลี่ยนซีลโช้คนะครับ นี่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือน็อตหกเหลี่ยมหัวรูดนะครับ หัวรูดเขาขันรูดมาเอาออกยังไงล่ะทีนี้ ใช้ไขควงแบนตอกมันก็ไม่ออกนะครับ ผลสุดท้ายก็ต้องมาทำการเชื่อมออกแบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าใครไม่ติดตามไม่ดูทุกตอนเนี่ยรับรองว่าขาดหายไปอย่างแน่นอนนะครับ หรือว่าใครดูคลิปไม่จบเนี่ยนะบางครั้งบางทีบางส่วนเราตัดออกแล้วก็มาเป็นคลิปย่อยแบบนี้นะครับ ถ้าเราทำคลิปยาวท่านก็บอกมาว่ามีแต่น้ำไม่มีเนื้อ พอทำคลิปสั้นนี่แหละนะ ส่วนที่มันขาดหายไปนะครับ นี่ก็คือน็อตยึดวาล์วโช้คนะครับ หรือว่าน็อตยึดแกนโช้คหน้านั่นเองนะ มันมีปัญหานะครับก็คือหัวน็อตมันรูดเราใช้ไขควงแบนนะครับในการตอกกระแทกออกแล้วมันก็ไม่ยอมออกไม่ยอมหมุนสุดท้ายนะครับ ก็ต้องทำการเชื่อมแบบนี้ เชื่อมติดแล้วก็ทำการหมุนออกอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราทำคลิปนะครับ แล้วเราทำการตัดภาพออกไปตัดคลิปออกไปนะครับ เพราะว่าถ้าคลิปมันยาวก็มีคอมเมนต์นั่นแหละนะ มีแต่น้ำไม่มีเนื้อ นี่แหละประเด็นสำคัญจุดสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าน้ำนี่แหละนะครับนี่เห็นไหมน้ำที่เราตัดออกนะครับ มันมีประโยชน์มากมายแค่ไหนสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทำการซ่อมโช้คเอง ถ้าเพื่อนๆได้ดูก็คงรู้แล้วล่ะนะว่าวิธีการเอาออกเนี่ยมันมีหลากหลายวิธีแต่ถ้าเอาออกไม่ได้สุดท้ายก็ต้องเจาะเชื่อมนะครับพี่น้อง FC ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันก็แล้วกันครับ